J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสนะคะที่ สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวนะคะที่ป่านะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาฟังนิทานสนุกๆนะคะ ว่าน้องลิงนะคะ เขาแอบหนีคุณแม่เที่ยวไปในป่านะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิทานคุณครูคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนเล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็หน้านี้นะคะ หน้าที่ห้า เสร็จแล้วก็ไปหน้าที่หกนะคะ แล้วก็มาหน้านี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีนิทานมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ วันนี้ครูเขียวจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องลูกลิงหนีเที่ยวนะคะ เอ๊ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาฟังนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ Little Monkey Sneaks Out นะคะ ลูกลิงหนีเที่ยวนะคะ เป็นหนังสือนะคะ สองภาษานะคะ ไทยแล้วก็อังกฤษนะคะ เป็นนิทานนะคะ ที่ชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องสัตว์ต่างๆนะคะ เรียนรู้ความรักความห่วงใยนะคะ ที่แม่นะคะ มีให้ต่อลูกนะคะ อ่า เด็กๆมาดูนะคะ อันนี้ตัวละครนะคะ ลออีกงอลิงนะคะ อันนี้น้องลิงนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเป็น monkey นะคะ ลิง monkey ลิงนะคะ ลูกลิงหนีแม่ไปเที่ยว Little monkey is sneaking out to play. Little monkey is sneaking out to play นะคะ ลูกลิงหนีแม่ไปเที่ยวนะคะ เอ๊ะ ทำไมลูกลิงซนจังเลยเนาะ อ่ะ มาดู อันแรก อันนี้อะไรคะ คุณครูพาเด็กๆมาเที่ยวป่ากับลูกลิงนะคะ กว อางอกวาง กวาง อันนี้คำว่ากวางนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า deer the deer นะคะ deer อันนี้คุณครูนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกวางตัวผู้นะคะ เพราะว่ามีเขายาวสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ น้องลิงทำยังไงคะ เอาไม้นะคะ มาทำเป็นเอ่อเขากวางนะคะ เขากวางงอเงี้ยวเหมือนกิ่งไม้ Seeing a deer with crooked antlers นะคะ เขาบอกเขากวางงอเงี้ยวเหมือนกิ่งไม้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะม้าลาย the zebra ว้าว ม้าลายสวยมากเลยเนาะเด็กๆ วิ่งแข่งให้ทันเจ้าม้าลาย Ranching with the zebra Ranching with the zebra อันนี้นะคะ น้องลิงทำยังไงคะ วิ่งแข่งกับน้องม้าลายนะคะ ทันไหมเอ่ย ไม่ทันเนาะ ต่อมา ยีราฟนะคะ giraffe ยีราฟคอยาวมากเลยเห็นไหมคะ โอ้น้องลิงนะคะ ป้อนกล้วยที่ต้องขึ้นไปบนต้นไม้แล้วเอากล้วยมาให้น้องยีราฟนะคะ ดูสิคะ คอน้องเขายาวมากเลยนะคะโอ้ยาวเหมือนต้นไม้เลยนะคะ ขี้อายมัวแต่กินนะคะ Watching a shy giraffe eating นะคะ Watching ก็หมายถึงดูนะคะ เขาทำอะไรคะ เขาทานอยู่เนาะ ยีราฟมัวแต่กินอย่างเดียวเลยเนาะเด็กๆเนาะ ต่อมาค่ะ ช้าง elephant ช้าง elephant เจ้าช้างตัวใหญ่งวงยาว อันนี้นะคะ ว้าว งวงน้องเขายาวมากเลยนะคะ Playing with an elephant with a long trunk เด็กๆเคยคงได้ยินคำว่ารถตัก รถตักของประเทศไทยนะคะ ตักก็หมายถึงอะไรคะ ตัวที่ใช้แบบว่าเหมือนงวงของช้างอะค่ะ เห็นไหมคะ ใช่ รถตักค่ะ ฮิปโป อันนี้นะคะ ฮิปโป อันนี้คืออะไรคะ อยู่ในน้ำนะคะ อ้าปากกว้างครูเขียวเคยเห็นฮิปโป แต่ว่าเอ่อตอนที่สวนสัตว์เขายังไม่ปิดนะที่เขาดินที่เขายังไม่ย้ายนะคะเอ่อฟันเขาจะออกเหลืองๆนะตรงเนี้ย เขาก็จะชอบอ้าปากกว้างๆนะคะ ฮิปโปนอนหาวไม่เข้าท่านะคะ Teasing the yawning hippopotamus อ่า ภาษาไทยเรียกฮิปโปเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น hippopotamus นะคะ hippopotamus อ่า เก่งมากค่ะ เป็นยังไงคะ อ้าปากรอกิน <laughs> อะไรสักอย่างนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ฮิปโปเขาเก่งมากนะคะ น้องจระเข้สู้เขาไม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ จระเข้ฟันแหลมจ้องมองมา Ducking from starting pointing teeth crocodile โอ้ดูสิคะ น้องจระเข้ฟันน่ากลัวมากเลยอ่ะ จ้องจะทำอะไรคะ จะงับน้องลิง ว้ายน่ากลัวจังเลยอ่ะ ถ้าถ้าเด็กๆเห็นจระเข้แบบนี้เข้าใกล้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆค่ะ อันนี้นะคะคำศัพท์จระเข้นะคะ crocodile crocodile ต่อไปค่ะ สิงโตใจกล้าทำหัวฟู Hanging out with the puffy hair lion ว้าย ดูสิคะ สิงโตทำไงคะ อุ้ยขนเขาแบบชี้โดชี้เดนะคะ ฟูฟ่องเลยนะคะ อ้าปากเลยเห็นไหมคะ เขาจะทำอะไรคะ คุณครูคิดว่าเขาอยากกินน้องลิงแน่เลย น้องลิงไม่ยอมกลัวเลยนะคะโหนอย่างเดียวเลยเนาะ ต่อมาค่ะเสือ The Tiger เสือน้อยจอมดุแยกเขี้ยวใส่ อันนี้ทำยังไงคะ เสือเขาจะขู่นะคะ Snarling with the fire little tiger นะคะ เป็นไงคะว้าว เสือคำรามเลยนะคะ เฮ้ย เธออย่ามาใกล้นะคะ ฉันจะกินเธอ ต่อไปเป็นอะไรคะ ค้างคาว bat นะคะ bird bat B A T bat นะคะ เด็กๆคงจะคุ้นเคยนะคะฮูฮูค้างคาวทำอะไรน่าทำตามลิงนะคะ ว้าว น้องลิงนะคะ คุณแม่ก็ดูอยู่ข้างล่าง ตกกระจายหมดเลยนะคะเขาทำยังไงคะ เขาทำท่าเลียนแบบน้องค้างคาวเลย น่ากลัวมากเลยโอ้ว้าว what's the bat doing I should try เขาบอกว่าค้างคาวทำอะไรนะ ฉันจะเลือกที่จะทำตามเลยเห็นไหมคะ เขาเอาขาห้อยลงใช่ไหมคะ น้องลิงก็ทำตามเลยนะคะ ทำแบบนี้ได้ไหมคะ เด็กๆไม่ได้นะ อันตรายเนาะ หล่นตุ๊บ โอ้ยเจ็บจัง เอา dash hush อันนี้เขาบอกว่าอะไรคะ อุ้ยฉันเจ็บอ่ะ ฉันเจ็บจังเลย เห็นไหมเล่า ลูกรัก เล่นซนนักเป็นแบบนี้ หนีแม่มาเที่ยวไม่เข้าที กลับบ้านนะคนดี แม่พาไป You see darling you were being naughty and sneak away from mommy. Let's go home honey. I will take you home. คุณแม่ก็เลยบอกว่าเห็นไหมล่ะลูกรัก เล่นซนแบบนี้เป็นยังไงคะ ไม่ดีเลยเนาะ กลับบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวแม่พากลับเห็นไหมคะ เด็กๆทำแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ดูซิแอบหนีคุณแม่มาอันตรายมากเลยไปเที่ยวที่ป่านะคะ มีทั้งสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ น้องลิงนะคะ ยังไปแยกเขี้ยวใส่น้องจระเข้นะคะ ถ้าสมมติตกลงมาตรงจระเข้ไม่อยากจะคิดเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เวลาที่เด็กๆจะไปไหนต้องบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองก่อนนะคะ ดูซิอันนี้คุณแม่มาช่วยทันเลยเนาะ เพราะว่าน้องเขาทำอะไรคะ ทำท่าเหมือนน้องค้างคาวใช่ไหมคะ แล้วก็หล่นตุ๊บลงมาเจ็บเลยนะคะ ตรงก้นเลยนะ ลูกลิงจอมซนแอบหนีแม่ไปเที่ยวจนพลัดตกจากต้นไม้ เอ๊ะแล้วใครจะมาปลอบลูกลิงกันนะ ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นของสำนักพิมพ์นะคะ Star Ink นะคะ หมึกพิมพ์จากน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ไม่ก่อมลพิษและสิ่งแวดล้อมช่วยลดปัญหาจากโลกร้อนนะคะ ว้าว เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ ใช้หมึกพิมพ์จากน้ำมันถั่วเหลืองด้วยนะคะ เห็นไหมคะ พิมพ์ด้วยซออิงเอส่วนคนที่แต่งเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวครูเขียวดูซิว่าใครแต่งนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์บ้านแปลนนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าใครนะคะ เป็นคนแต่งเนาะ บอกแค่ว่าสำนักพิมพ์บ้านแปลนนะคะ เด็กๆ ไม่ได้บอกเนาะ โอเค เป็นยังไงคะ เด็กๆนะคะ ได้เห็นสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำงานกันแล้วนะคะอ่า เสร็จแล้วไปต่อกันเลยค่ะอ่ะเด็กๆของคุณครูนะคะค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลย อ้าว อันนี้คุณครูเขียวเพิ่งสังเกตนะคะ อันนี้คุณครูขอยืมถ่ายรูปของน้องไตเติ้ลนะคะ ห้องครูเขียวนะ แต่ว่าหนังสือยังอยู่กับเขานะคะ คุณครูแค่ขอถ่ายรูป อ่ะ มาดูนะคะ หน่วยที่สิบห้า ชีวิตสัตว์โลกเรื่องที่สี่ ที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์นะคะ เมื่อสักครู่ครูเขียวพาเด็กๆนะคะ ไปท่องเที่ยวที่ป่าไปดูสัตว์กันแล้วนะคะ Unit นะคะ fifteen Animals Life Lesson four Animals Habitat and Food นะคะ เด็กๆเขียนคำศัพท์ลงในช่องสี่เหลี่ยม พร้อมกับฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ ซี แอล นะคะ เป็นเครนะคะ ซี แอล จะออกเสียงเป็นเครเครให้ถูกต้อง แล้วตอบคำถามจากภาพว่าสัตว์ที่เด็กๆเห็นคืออะไร อาศัยอยู่ที่ใดและกินอะไรเป็นอาหารนะคะ Write the words and pronoun and then talk about the picture นะคะ มาดูนะคะ เครอันนี้ ซี แอล ออกเสียงว่าเครอันนี้เด็กๆไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เขาให้เติมอะไรคะ ให้เขาให้เติมตัว C กับตัว L ใช่ไหมคะ มาดูคำแรกค่ะ เคร clock เคร clock เคร clock เด็กๆพูดตามครูเขียวนะคะ เคร clock แปลว่าอะไรคะ เคร clock นี่จะแปลว่านาฬิกาเอาไว้แขวนผนังนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินสอนะคะ แล้วก็มาเขียนตามครูเขียวนะคะ ใส่ตัว C ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว L ลงไปนะคะ แล้วเด็กๆ คุณครูฝากด้วยไปท่องจำนะคะ C L O C K เคร clock เคร clock นาฬิกานะคะ นาฬิกาที่เอาไว้ทำอะไรคะ แขวนก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไว้ปลุก เอาไว้ตั้งโต๊ะนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นาฬิกาข้อมือนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูคำ เคร เครล เครลนะคะ เคร เอล เครล เคร เอล เครล เคร เอ เครลแปลว่าอะไรคะ แปลว่าดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวเอาไว้ปั้นสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นไหนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ใส่ตัว C แล้วก็ตัว L ลงไป C ก็ตัว L นะคะ C L A Y เคร A เครลดินเหนียวนะคะ ต่อมาค่ะ เคร R cloud เคร R cloud แปลว่าอะไรคะ ก้อนเมฆนะคะ เราก็เติมอะไรลงไปคะ ตัว C นะคะ C แล้วก็ตัว L ลงไปค่ะเด็กๆค่อยๆเขียน เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วไปหน้าต่อไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเปิดมาหน้าที่ครูเขียวนะคะพาเด็กๆเปิดนะหน้านี้นะ ยังอยู่ที่หน่วยที่สิบห้านะคะ ชีวิตของสัตว์โลกนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของอะไรคะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ มาดูค่ะ อ่านคำสั่งก่อนนะคะ Unit fifteen นะคะ Animals Life Lesson four Animals Habitats and Food นะคะ มาดูคำแรกนออุกอนกนะคะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่านกน้องนกจะอยู่ที่ไหนนะคะ เด็กๆเปิดมาเลยนะคะ ต่อจากหน้าห้าก็เป็นหน้าหกนะคะ ในหนังสือร่องรอยเล่มที่สามนะคะ มาดูอันแรกค่ะ น้องนกสีชมพูน่ารักจังเลยอ่ะ เขาจะอยู่ตรงไหนดีนะ เขาอยู่ตรงน้ำได้ไหม เด็กๆตอบว่าไม่ไม่ได้นะคะ อยู่ในใยได้ไหมคะ ไม่ได้ อยู่ในรังได้ไหมคะ เด็กๆรออะงอรังได้ไหมคะ ได้นะคะ เด็กๆก็โยงเส้นมา เด็กๆที่มีไม้บรรทัดสามารถใช้มันไม้บรรทัดนะคะทาบไปก่อนแล้วก็ขีดนะคะ จะได้ตรงๆ ต่อมาน้องพยูน เอ๊ะน้องพยูนจะอยู่ที่ไหนนะคะ น้องพยูนเขาจะอาศัยอยู่ที่ชายฝั่งทะเลนะคะ กินผักบุ้งทะเลเป็นอาหาร เด็กๆเห็นหรือยังอันไหนที่เป็นชายฝั่งนะ อันนี้นะคะเป็นชออาวอชาย ฟอฝออะงอฝั่งไม่เอกฝั่งทออะทะลอเอเล ชายฝั่งทะเลนะคะ เด็กๆก็ลากไป ต่อมาค่ะ เป็นน้องแมลงเต่าทอง เอ๊ะแมลงเต่าทองจะอยู่ที่ไหนนะ จะอยู่ในใยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แล้วน้องเต่าทองจะอยู่ที่ไหนเอ่ย เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วย อยู่ที่ใบไม้นะคะ เก่งมากค่ะ คุณครูยังไม่ได้บอกเด็กๆก็ตอบถูกนะคะ ต่อมาค่ะน้องแรดนะคะ รอแอดอแรด จะอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อยู่ในใยได้ไหม ไม่ได้เนาะ ต้องหล่นตุ๊บลงมาแน่เลย ไปอยู่ในใยไม่ได้ เอ แล้วอยู่ที่รังก็มีนกอาศัยอยู่แล้วนะคะ แล้วไปอยู่ที่ใบไม้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เขาจะอยู่ที่ไหนคะ เขาจะอยู่ที่ป่าทึบนะคะ น้องแรด มากมาเก่งมากค่ะ ต่อมา อันนี้คือแมงมุม แมงมุมอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่ใยนะคะ อาศัยทำใยเหมือนตะข่ายเลยเนาะเด็กๆ อ่ะ ลากไป เสร็จหรือยังคะ คุณครูให้เวลาเด็กๆของคุณครูเขียวเก่งทุกคนนะคะ ทำงานได้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราไปต่อหน้าต่อไป คุณครูลบกระดานได้หรือยังคะ เด็กๆตอบว่าได้ อ่ะ คุณครูเขียวลบนะ อ่ะ มาดู หน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นชุดเสริมกิจกรรมนะคะ เป็นแผ่นๆนะคะ ลูกไม่ใช่ เอ่อ อยู่ในหนังสือล่องลอยนะคะ จะเป็นแผ่นงานเรื่องนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ สิบห้า ชีวิตสัตว์โลก เรื่องที่สี่นะคะ ที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์นะคะ Unit fifteen Animals Life Lesson for Animals Habitats and Food นะคะ เด็กๆดูภาพน้องโบ เดินไปพบลูกสุนัขนอนบนพื้นเพราะทานอาหารเน่าเสีย แต่น้องโบไม่รู้จะนำสุนัขไปไว้ไหน และจะเอาอะไรให้กิน เด็กๆช่วยน้องโบหาคำตอบ โดยเขียนวงกลมล้อมรอบภาพคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเขียนสระเอียลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ Look at the picture and circle the correct answer and then write the words vowel เอียนะคะ หรือว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนนะคะ สระเอียนะคะ อันนี้เป็น vowels นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูที่อยู่อาศัยของลูกสุนัขคืออะไรนะ เด็กๆช่วยสิคะ เอาไปไว้ที่ไหนดีลูกสุนัข ช่วยน้องโบด้วยนะคะเด็กๆ ที่อยู่ของสุนัขคือ อ่า คุณครูรู้แล้วนะคะว่าเป็นตัวไหนเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นบ้านของน้องหมาเนาะ เขาจะไปอยู่ในรังแล้วก็อยู่ที่น้ำไม่ได้นะคะ ต่อมาอาหารของสุนัขคืออะไรคะ อันนี้ใบไม้ ไส้เดือนแล้วก็กระดูก กระดูกนะคะ เก่งมากค่ะ อ่ะมาดูคำแรกนะคะ เขาให้ใส่สระเอียลงไปใช่ไหมคะเด็กๆ อันนี้นะคะ ปอปานะคะ ผสมสระเอียเป็นปอเอียเปียะเด็กๆก็เขียนสระเอก่อนนะ แล้วก็ใส่สระอี เติมยอยักษ์ ปอ เอียเปียนะคะ แล้วก็ใส่ไม้ตีไป ปอเอียเปียไม้ตีเปีย อ่า ปอเอียเปียไม้ตีเปียนะคะ แล้วก็เขียน เป็นขนมเปี๊ยะเลยนะคะ เขียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ สอ เอียเสียนะคะ แล้วก็เติมสระเอียลงไป เสร็จแล้วทำไมคะ เราเขียนลอลงไป สอเอียเสีย ต่อไปค่ะ ลอเอียเลี้ย แล้วเด็กๆก็คัดคำว่าเลียลงไปนะคะอันนี้อย่างนี้ก่อนนะคะ ขึ้น เก่งมากค่ะ อ่ะ แล้วมาดูคำสุดท้ายค่ะ ก็เอียเกีย ไม่ตีเกียนะคะ อันนี้ใส่ไม่ตีด้วยนะคะ เพราะว่าคำว่าเกียก็หมายความว่า คล้ายๆรองเท้าค่ะ แต่จะสูงๆนะคะ รองเท้าเกียของคนญี่ปุ่นนะ เนี่ยก็เอียเกียไม่ตีเกียเก่งมากๆค่ะ เสร็จแล้วทำยังไงคะเด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อตรงนี้ด้วยนะคะ คุณครูขอปรับปรุงตัวนี้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวยักษ์ไม่สวยเลยอ่ะ ต้องให้สวยๆนะ โอเค ชัดเจนแล้วนะคะ ส่วนมากยอยักษ์ครูเขียวจะเขียนไม่สวยเลย เขียนไม่สวยไม่ได้นะ ต้องเขียนสวยๆ โอเค เขายังชั่วเนาะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเขียวก็พาเด็กๆนะคะ ทำงานนะคะ ทั้งหมดสามหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเขียวก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายเรียนสบาย